การพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องคำราชาศัพท์ โดยใช้เกมบิงโก สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดทำโดย นางสาวกนกวรรณ ปรีชา ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดมงคลธรรมนิมิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ความเป็นมาและสภาพปัญหา พบว่าเมื่อสอนเรื่องคำราชาศัพท์ นักเรียนไม่สามารถจดจำคำราชาศัพท์และความหมายได้ จากการวัดผลด้วยการทดสอบท้ายกิจกรรม และเบื่อหน่ายการเรียนวิชาภาษาไทย จากสภาพปัญหาที่พบรวมถึงการทบทวนเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้สอนจึงออกแบบการเรียนการสอนเรื่องคำราชาศัพท์ในรูปแบบ Active Learning โดยใช้เกมบิงโก ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียน และสามารถกระตุ้นความจำของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ เป้าหมายการพัฒนา 1. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย เรื่อง คำราชาศัพท์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดมงคลธรรมนิมิต โดยใช้เกมบิงโก ตามเกณฑ์ร้อยละ 80 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย เรื่อง คำราชาศัพท์ โดยใช้เกมบิงโกระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดมงคลธรรมนิมิต วิธีการดำเนินงาน การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้เกมบิงโก เพื่อพัฒนาความรู้เรื่องคำราชาศัพท์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีวิธีการดำเนินการดังนี้ การออกแบบนวัตกรรม ผู้สอนได้มีการสำรวจปัญหาและวิเคราะห์สาเหตุของการเรียนการสอน จากนั้นได้ศึกษาแนวคิด หลักการทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้อง จึงได้ออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้คือเกมบิงโก จากนั้นจึงทดลองใช้และพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. เกมการศึกษา เกมบิงโก เรื่องคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แบบเลือกตอบ 4 ตัวเลือกจำนวน 30 ข้อ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย เรื่องคำราชาศัพท์ โดยใช้เกมบิงโก ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดมงคลธรรมนิมิต ก่อนเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 33 และหลังเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 82.16 พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนซึ่งสูงกว่าตามเกณฑ์ร้อยละ 80 ที่ตั้งไว้
คำต่อไปได้แก่ คำว่าดูดีๆนะ พระ มัด พระมัดคืออะไรอ่ะ หนวด หนวดมีไหมมีไหมคะ
มีค่ะ
มีคะมีใครเหลือตัวเดียวจะบินแล้วบ้าง มีใครกี่คนสองคนเองเหรอ สองคนเองเหรอคะ ต่อไป คำต่อไปคำว่า พระนาสิกพระนาสิกคืออะไร อะไรคะ
สองอัน
จะอะไรคะ จมูก ต่อไป ต่อไปนี่พระปับผาสะ พระปับผาสะ บินแล้วเหรอ อ๋อนึกว่าบินตกใจ ทำไมยังไม่บินอีกอะ
หมดแล้ว ยากกว่าของกูน้อยอีกอ่ะ
คำว่า พระโอษฐ์พระโอษฐ์คืออะไรคะพระโอษฐ์ ไหนใครมีบ้าง ใครมี โอ้ มีกันเยอะเลย คำแรกพระโอษฐ์นะคะใครยังหาไม่เจอ มีไหมยังหาไม่เจอพีมเหรอ หาเจอยังโอเคอ่ะคำต่อไป คำต่อไปพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คำต่อไปคำว่า พระอุทร พระอุทรก็คืออะไร เจอไหมคะมีไหม มีไหมคะ
ค่ะ
ต่อไป มีใครจะบินยัง
ใกล้แล้วครูใกล้แล้วอีก3 อัน
คำต่อไปคำว่าพระเศียร พระเศียรใครมีบ้าง พระเศียรคืออะไร สีอะไรศีรษะไม่ใช่ผมนะศีรษะ เพียงทุกคน